เปิด 6 ภรรยานักการเมืองชื่อดังสวยและอบอุ่น พวกเธอคือกำลังใจสำคัญ ที่คอยส่งแรงเชียร์สนับสนุนให้สามีนั้นเดินหน้าทำงานเพื่อบ้านเมือง หวานใจแต่ละคนทั้งแจ่มทั้งเจ๋งนะครับ แล้วก็เก่งรอบด้าน เป็นระดับตัวท็อปทั้งนั้น ไปชมกันเลยครับ คนที่ 6 จ๋า ธนนนท์สาวสวยเจ้าของหัวใจเสี่ยหนูอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เรียกได้ว่าเป็นรักครั้งใหม่ที่ทำให้หัวใจของเสี่ยหนูนั้น กระชุ่มกระชวยขึ้นเป็นกองครับ ซึ่งจุดเริ่มต้นความรักของทั้งสองก็หวานเวอร์ เพราะว่าเสี่ยหนูนั้นติดใจรสชาติกาแฟอร่อยๆ จนได้เจ้าของร้านมาเป็นแฟนนั่นเองครับ นอกจากสาวแล้วเนี่ยจ๋ายังเพียบพร้อมด้วยกิริยามารยาทอ่อนหวาน เข้ากับลูกๆของเสี่ยหนู และออกงานสังคมได้อย่างไร้ที่ติ มัดใจเสี่ยหนูอยู่หมัดครับ คนที่ 5 เป้ยปานวาดภรรยาสุดสวยของป๊อปนิธิขึ้นแท่นกลายเป็นแม่บ้านนักการเมืองอย่างเป็นทางการนะครับ หลังจากสามีลงสมัครสสกทม สังกัดพรรคพลังประชารัฐเดินตามรอยคุณพ่อพลเอกสนธิบุญยรัตกริน โดยมีเป้ยนั้นคอยเป็นกองหนุนอยู่หลังบ้าน ส่งกำลังใจให้กับคุณสามี กับก้าวแรกบนเส้นทางสายอาชีพใหม่ครับ ซึ่งเป้ยนั้นทำหน้าที่ภรรยาได้อย่างสมบูรณ์แบบแทบทุกด้าน ดูแลลูกๆดีมาก แถมยังทำงานในวงการอีกด้วย สวยและเก่งจริงๆครับ คนที่ 4 จุ๊บจิ๊บธนพร นางงามสาวสวยผู้กุมหัวใจร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไม่ได้มีดีแค่ใบหน้าที่สะสวยนะครับ แต่ว่าจุ๊บจิ๊บนั้นยังมีโปรไฟล์สุดเลิศ เป็นอดีตนางสาวไทย จบการศึกษาจากคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยพะเยา ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้เป็นข้าราชการการเมือง ประจำสำนักเลขาธิการ นายกรัฐมนตรี และยังคอยติดตามสามีเดินทางพบปะประชาชน สวยฉลาดเสริมบารมีให้กันได้อย่างดีครับ คนที่ 3 อรอนงค์ ลักษณวิศิษฏ์ภรรยาของจุลินทร์ลักษณวิศิษฏ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่คบหากันมาอย่างยาวนานครับ ตั้งแต่ในรั้วมหาวิทยาลัยจนถึงปัจจุบัน จากเพื่อนร่วมคณะสู่คู่ชีวิตที่คอยเคียงข้างกันในทุกสถานการณ์ทำเอาจุรินทร์นั้นถึงกับเอ่ยปากบอกว่าภรรยาที่ดี ลูกที่ดี คือพื้นฐานของความสำเร็จในชีวิต เช่นเดียวกับจุรินทร์ครับที่มาได้ไกลขนาดนี้ก็เพราะแรง support จากภรรยาและครอบครัวที่อบอุ่นนั่นเอง คนที่ 2 อาจารย์น้อง รองศาสตราจารย์นราพร คู่สมรสของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ต้องบอกเลยนะครับว่าภริยานั้นเป็นหน้าเป็นตาเป็นสีแก่ตัวจริงๆครับ เพราะไม่เพียงแค่สวยสง่านะครับ แต่ว่าอาจารย์น้องยังเก่งมากๆ ดูเป็นผู้ดีทุกกระเบียดนิ้ว วางตัวดีสมกับเป็นภริยาของผู้นำประเทศ ช่วยแบ่งเบาภาระหน้าที่ต่างๆ ในการรองรับแขกบ้านแขกเมืองได้เป็นอย่างดี ด้วยทักษะภาษาอังกฤษที่เป็นเลิศ ที่สำคัญครับยังเป็นขวัญและกำลังใจ อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของบิ๊กตู่อีกด้วยครับ คนที่ 1 คุณหญิงพจมาน ณ ป้อมเพชร อดีตภรรยาของทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ 23 ของเมืองไทย แม้ว่าจะสิ้นสุดความเป็นสามีภรรยาทางกฎหมายนะครับ แต่ว่าคุณหญิงพจมานและทักษิณนั้นก็ยังผูกพันและก็ปรารถนาดี มีกัลยาณมิตรให้แก่กันเสมอครับ เพราะผ่านอะไรด้วยกันมามาก สร้างเนื้อสร้างตัวมาด้วยกัน คิดและทำทุกอย่างด้วยกันหมด เปรียบดังครอบครัวแสนอบอุ่น ซึ่งทุกวันนี้คุณหญิงพจมานเองก็ยังหวังให้ทักษิณนั้นกลับมาเมืองไทย ใช้ชีวิตเรียบง่ายอยู่กับลูกและก็หลานครับ